วิจัยและก็บริการการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์โนมูระพัฒนสินนะ จะพ่อบูมาตลอดเลยนะคุณกรภัทรนั่นเองนะคะค่ะสวัสดีค่ะคุณกรภัทรค่ะ
พี่ว่าสวัสดีครับผม
พ่อบูเป็นไงบ้างพ่อบูบูยังคะ
ครับ ก็ไม่ได้บูอะไรมากนะพี่มันจริงๆก็คือมองไปตามภาพที่เราประเมินมากกว่าว่า
ค่ะ ค่ะ
เรามองตลาดยังไงนะครับเรามองเทรนด์ของเศรษฐกิจเป็นยังไงบ้างนะครับ
ค่ะ ค่ะอืม
ก็จนถึงตอนนี้ผมว่าดูจากโมเมนตัมแล้วตลาดเดือนนี้น่าจะ in line ที่ผมมองแล้วล่ะนะครับ
ค่ะเป็นไปตามที่มองเนาะ
ก็คือก็น่าจะค่อยๆขึ้นมาแล้วก็ปิดไตรมาสก็
อืม
น่าจะมีโอกาสเหนือ 1575 ละ
ค่ะ
นะครับจากโมเมนตัมแบบนี้ก็วันพรุ่งนี้เราดูตลาดคงมีโอกาสขึ้นต่อนะครับแนวต้าน 1585 นะครับแนวรับอยู่ที่
อืม
1570 นะครับดูตรงนี้ก่อนครับ
ค่ะอืมก็สวยนะได้ โอเคถ้างั้นหุ้นในกลุ่มที่มาในรอบนี้นะฮะ IVL มาใช่ไหมที่เคยพูดถึง
IVL ก็ถือว่าดีพี่ม่อนก็มีตอนนี้ใครมีอยู่ก็คงถือ
ค่ะ
Let Profit Run ได้นะครับที่เราบอกว่า
ถึงไหนอ่ะ เน็ตถึงไหน
ก็แฟร์เราปีนี้42 บาท นะครับมูลค่าพื้นฐาน
ทำไมน้อยจัง42 บาท
42เนี่ยไม่ได้รวมอะไรบ้างนะครับ
อืม
ไม่ได้รวมตัวโรงงานที่ expansion ไตรมาส 3 นะครับไม่ได้รวม
ได้ค่ะ
tax reform
11 บาทขายเลยไหม
จริงๆขึ้นมาแบบนี้พี่ม่อนคือผมว่ามันเป็น sideway up นะเราก็ถือลงทุนไปพวกปิโตรเคมีเนี่ย
อ่า ค่ะ
จริงๆ IVL ยังไม่ได้อยู่ใน up cycle นะ
อ่าค่ะค่ะ
ครับ spread ปิโตรเคมีเขายังอยู่ในจุดเพิ่งเริ่มสตาร์ทนะครับแต่
ค่ะ ค่ะ
earning ก็ถือว่าค่อนข้างดีต่อเนื่องก็ค่อยๆลงทุนไปนะครับค่อยๆดูแล้วกันหุ้นมันก็จะ reflect ตาม earning แหละนะครับถ้าผลประกอบการทำได้ดีก็น่าจะดี
42 ค่ะ อืม
ก็ดูภาพเชิงเทคนิคประกอบก่อนแล้วกันตอนนี้ก็การเบรกนะครับแนวต้านบริเวณ 38.5 ขึ้นมาเนี่ยนะครับก็ใช้ฐานนะครับแนวรับบริเวณ38 บาท
อ๋อค่ะ
นะครับเป็นฐานหลักไว้แล้วก็รอบนี้น่าจะมีโอกาสขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่ 40 นะครับใครมีอยู่ก็ let profit run ไปนะครับ
อืม
แต่หุ้นมี upside risk นะต้องบอกนิดนึงก่อนนะครับ
CNS ให้40 42นะ
42 แล้วก็มี
อืม
upside risk นะครับเรื่อง tax reform ไม่ได้ใส่นะครับแล้วก็เรื่องตัวโรงงานที่จะขยาย
จ้าโอเค จ้าอ่ะ
ไตรมาส 3ครับผมครับ
โอเคมีอะไรอยากพูดนะคะ
ตัวพวกอมตะนะครับก็
ค่ะค่ะมาแล้วล่ะ
มาค่อนข้างดีนะครับต่อเนื่องเมื่อวานเป็นพักอย่างที่เราคุยกันว่าเอ้ยพักแบบนี้มันพักได้ถึง 75 นะครับแล้วก็ไม่ควรหลุด ก็เห็นว่าจริงๆก็พักเสร็จเมื่อวานเลย 78 แล้ววันนี้ดึงกลับขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
จริงๆภาพตรงนี้เองเนี่ยอมตะมีโอกาสเบรกมากนะครับบริเวณ
ค่ะ
18.5 นะครับเบรกได้เนี่ยน่าจะดูแถวๆ19 บาทนะครับ สำหรับตัวอมตะก่อน
อืม ค่ะ
แล้วก็ตัวที่เริ่มขยับขึ้นมาต่อเนื่องนะครับ คือ B-Land นะครับ
อ่าค่ะ
บริเวณ 1.92 เนี่ยจอดที่จะเบรกแล้วแล้ววันนี้ก็ volume เยอะผมเข้าใจว่าตลาดเอง เก่งเรื่องการลงนามสายสีชมพูด้วยนะครับ
ค่ะ
ตอนแถววันที่ 16 น่าจะมี
สุข
process ตรงนี้นะครับ 16 เนี้ยนะครับผม
ค่ะ
แล้วก็ปลายเดือนจะเป็นเรื่องตัว
ค่ะ
XD ปันผลที่ค่อนข้างสูงประมาณ 4% นะ
ค่ะ
ครับเดือนนี้เองเขามีโอกาสนะครับผมคิดว่าก่อน XD เนี่ยมีโอกาสที่หุ้นมันจะเป็นลักษณะการ sideway up นะเบรก 1.92 ขึ้นมา คือถ้าสวยเนี่ยเบรก
ค่ะ
1.92 แล้วคือต้องขึ้นไปเหนือ 2 บาทเลย นะครับ
ค่ะ
คือไปเล่นเหนือ 2 บาทก่อนที่จะ XD นะครับ คือถ้าเป็นภาพนั้นเนี่ยหุ้นจะดูเทรนด์ค่อนข้างดีมากนะดูแข็งแรงขึ้น
ค่ะ
นะครับกับพัฒนาการบวกของบริษัท ส่วนตัวแนวรับเองเนี่ยก็ดูบริเวณ
ค่ะ
1.87 นะครับ
1.87ค่ะ
SNC วันนี้เริ่มขยับนะครับเริ่มฟื้นตัวขึ้นมา เพราะหุ้น PE ถูกพอตลาดเริ่มขยับขึ้นมานะครับ
SNC
ก็อย่างที่เคยได้เรียนไปว่าราคาตอนนี้มันต่ำเกินไป ก็จะค่อยขึ้นมา ให้ดูแนวต้านจุดของการเบรกนะครับ
ค่ะ
บริเวณ 15.3 นะครับกับ
ค่ะ
15.5 คือตรงนี้2จุดนี้ถ้าเบรกได้เมื่อไหร่นะครับ จะเป็นการกลับตัวขึ้นที่สมบูรณ์นะครับ ก็จะมา ลุ้น upside ข้างบนได้ละสำหรับตัว SNC ก็ค่อยๆมานะครับตามพัฒนาการของตัว earning นะครับ
ค่ะ
ตัวถัดมากลุ่มท่องเที่ยวนะเอราวัณก็ถือว่า
ค่ะ
อยู่ในจุดที่ดีพี่ม่อนเอราวัณก็ค่อยๆ
ค่ะ
sideway up นะครับ
เอราวัณนะคะ
ใครมีอยู่ก็ถือลงทุนต่อได้นะเอราวัณ
ได้ค่ะ
เมื่อกี้ผมพูดที่คมผมข้ามไปตัวหนึ่งอะโรจนะนะครับ
อ๋อใช่ใช่ใช่
ครับโรจนะเป็น laggard ที่จะตามตัวอมตะมาโรจนะเนี่ยก็
ยังไม่ขึ้นนะ
วันนี้คือขึ้นดีนะวันนี้ขึ้น 4%
อ๋อขึ้นแล้วเหรอ <laughs> ตายละ
ครับก็จะมีแนวต้าน 6.2 นะครับคือถ้าได้ 6.2 ได้ก็ ภาวะการเก็งกำไรจะเกิดนะครับแล้วก็ upside แถว7บาทกับ7บาท50เนี่ยมีโอกาสนะครับจริงๆ pattern แบบนี้ มันมีโอกาสจะ sideway up แรงๆได้เหมือนกันนะแต่ว่าต้องดูความเชื่อมั่นนิดนึงก่อนนะครับโดยรวมก็ต้องบอกว่า ภาพของตัวการกระตุ้นนะครับการลงทุนของภาครัฐโดยเฉพาะเขตเศรษฐกิจพิเศษเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ถือว่าจะได้ประโยชน์มากแล้วก็การเชื่อมต่อนะครับเส้นภาคตะวันออกมาเส้นอยุธยา นะครับก็ถือว่าเป็นบวกตัวนิคมอุตสาหกรรมโรจนะพอสมควรตัวนี้ก็ต้องบอกว่าเขามีจุดที่น่าสนใจนะครับ
ค่ะ
valuation ค่อนข้างถูกนะครับเพียงแต่ว่าในเรื่องตัวการลงทุนกับหุ้นลักษณะนี้เนี่ยก็คือเรามองภาพของตัว earning ที่จะ growth momentum ในปีหน้านะครับเพราะปีนี้ต้องลุ้นในเรื่องตัวทิศทางนะครับยอดขายที่ดินที่จะเกิดขึ้นนะครับผม
ค่ะ อืม ค่ะ อ่ะได้ค่ะ มีอะไรอีกไหม
มีตัวไหนวันนั้นมีคนถาม BRR มามั้งผมเห็นแป๊บๆถามว่าเอ๊ะลงมาแบบนี้ซื้อได้ไหมนะครับ BRR ต้องบอกว่าจริง
อ๋อ ค่ะค่ะ
Q2
BR อืม
ใช่น้ำตาลบุรีรัมย์จริงๆ Q2 กำไร ยังน่าจะดีต่อเนื่องนะครับแต่คง soft จาก Q1 นะ แต่ว่าภาพของตัวนี้ก็ยังค่อนข้างดีเพราะว่ามีการลดราคาขายค่อนข้างดี
อืม
ในช่วงก่อนหน้านี้นะครับแต่ว่าอย่างที่บอกไปหุ้น
ค่ะ
soft com เนี่ยมัน trade ตามราคาน้ำตาลเหมือนกันแล้วช่วงนี้ราคาน้ำตาลโลกมันลงอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นหุ้นมันก็จะเป็นซิกแซกนะครับรอ earning นะครับก็จริงๆก็แถวเนี้ยนะครับ12บาท50ถึง12บาทเนี่ยก็พอซื้อได้นะครับรอบขึ้นไปก็ดูแนวต้านได้เบอร์13กับ13.5นะครับสำหรับ BRR
13.35ใช่ไหมคะ
ครับผมครับ
โอเค
ครับ
อืม13 บาทเนาะ
ครับผม
BRR อ่ะต่อไปหมดแล้วแหละเนาะ
ที่
M จ้ะโอ้มาเลย
M ก็ถือรองอยู่นะครับนี่992แล้วก็ถือรองต่อได้ก็ดูคนที่ดูสั้นอย่างที่บอกไป995
เออ
994เท่านั้นนะครับ
อืม
แต่ว่าใครดูรอบเต็มผมคิดว่า1,000น่าจะขึ้นมาได้นะครับยังมีโอกาสอยู่
อืม
ส่วนคนเล่นสั้น รอบนี้นะขึ้นมาแบบนี้จริงๆไม่ควรหลุดตรงไหนนะครับก็คือบริเวณ988นะครับผม
ค่ะ
988เป็นจุดรับความเสี่ยงสั้นๆนะครับ
อืม ได้ค่ะทองละคะ
ทองคำเมื่อวานก็จริงๆได้ in line เรานะครับเราบอกว่าตรงนี้มันน่า long
อืม
นะครับแล้วก็เริ่มพักตัวแล้ว reverse ขึ้นมา เหลือนิดนึงนะครับการเบรกบริเวณ1263นะครับก็ถ้าเบรกได้เนี่ยก็จะเป็นการ ถือ long ที่สบายใจขึ้นนะครับมีโอกาสกลับมาที่1280แล้วก็1296อีกรอบหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ขึ้นแบบนี้เนี่ยจุดถอยนะครับให้ใช้บริเวณ1257ไว้นะครับจุด stop loss ครับ
ค่ะ 1257 stop loss ขาลองนะคะ
ครับผม
ได้ได้อ่ะขอบคุณมากนะคะ
ครับสวัสดีครับ
stop loss ขาลองอ่ะทองก็สำคัญนะคนตามคุณกรภัทรรอบนี้ก็ได้กันเยอะเหมือนกันเนาะอ่ะแต่ก็ป้องกันไว้นะคะจุด stop loss นะคะสำหรับข้อมูลนักลงทุนในตอนนี้ครบถ้วนนะคะท่านที่ตามจังหวะถอยแล้วก็รับแล้วขึ้นเมื่อวานนี้คุณกรภัทรพูดชัดเรื่องหุ้นอมตะนั่นเองแล้วก็โรจนะนะคะท่านที่ตามหุ้น2ตัวนี้ก็พอที่จะได้ ทิศทางกันนะคะ